อาจารย์ว่าหัวไหม แต่เต็งว่าพอผมหัวไหม เสียเวลาเวลา ก็เพื่อนมันต้องกิด ขอบคนดีก็เป็นซี่แก่ตัวขอบคนชั่วก็ห่วมเป็นพอเด้อเลย มึงว่าหัวเต็งพอเรา กูก็ว่าไปตามบทกลอนเดี๋ยวเขาจะดูดี น้องต้นว่าหัวไหมน้องไม่ใช่วัวธรรมดาละพี่นุ้ยวัวชน อย่างสู้เลยเครื่องมึง ปล้ำจนได้หน่อยใจกัน ผมก็ว่าไปตามบทกลอนเดี๋ยวเขาจะดูดี อัดพี่เด็กนั้นผมขอทราบประวัติชีวิตอาจารย์ครับ ครับผมได้มาอยู่วัดคงคาเลียบเมื่อไหร่ แล้วพ่อแม่ผมเป็นใครอะครับ อ่าสำหรับนายโตลูกพอจะเล่าให้ฟังเธอนี้ มีความผูกพันกันมาครับพอ เมื่อประมาณสัก สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาลูก มันได้การ มีการปฏิวัติรัฐประหารกันที่นครเวียงพิง นครเวียงพิงอยู่ทางเหนือของวัดคงคาเลียบไปตามลำน้ำเส้นนี้ลูก เมื่อมีการประวัติปฏิวัติรัฐประหารก็มีควายแพ้ควายชนะ ไอ้คนที่พ่ายแพ้ก็ต้องลบหนีแหละลูกเพราะถ้าอยู่ต่อไปชีวิตอาจจะไม่รอด วันนั้นพออาบน้ำอยู่ที่หน้าถาวัด ประมาณสักห้าโมงเย็น มีผู้ชายคนหนึ่งลุกพายเรือมาตามกระแสน้ำร่างกายมีบาดแผลเกลือกรัง แสดงว่าผ่านการต่อสู้มาวัยห้าสิบเศษพ่อผมนะครับไม่ใช่ลูก เป็นผู้มีพระคุณคงจะนำเธอนี้มาจากอันตราย เห็นพ่อเป็นนักบวชก็นำเรือเข้ามาจอดแต่เขาก็หมดเรี่ยวแรงในลูกปลอดเสียเลือดมากบาดแผลก็ จากกัน และบอกว่าท่านอาจารย์ที่เคารพข้าพเจ้าขอฝากทารกน้อยให้อยู่ในอุปการะ เมื่อเด็กคนนี้อายุครบยี่สิบปีวันไหนแต่พอไม่ได้รู้ว่าตอนนั้นเธออายุเท่าใด แต่คิดว่าคงประมาณสักสามขวบ เขาฝากของไว้อย่างหนึ่งลูก นี่คือดอกกุญแจโบราณทำด้วยทองคำพอเอาสีดำมา ยอมท่ากันคน ลักขโมยลูก เพราะในวัดคงคาเลียบนี่เกือกเผือนก็ลัก ผมหลาวอย่างนี้ ตอนนี้เธอรับดอกกุญแจนี้ไปลูก อ๋อเขาฝากไว้ผมนะครับนั่นแหละลูก แล้วเธอจะต้องติดตามหาแม่กุญแจแต่เป็นขู่กันในปอบไอ้จวน ทำไมอะครับอาจารย์แล้วมันอยู่ที่ไหน พอข้ารู้ไหมเลยลูกเพราะคนที่นำเธอมาสิ้นชีวิตแต่ก่อน แต่คิดคาดกันเนว่าน่าจะมี ข้อความประวัติอยู่ในแม่กุญแจนั้น เพราะนี่มันเป็นสิ่งที่ใหญ่โต โถ่เอ้ยกราบขอบพระคุณมากอาจารย์ ดูดิพี่เท่ง ผมคิดว่าจะได้รู้จักชื่อพ่อชื่อแม่ แต่แล้วในที่สุด ได้มาแค่ดอกกุญแจโบราณ ชีวิตผมเหมือนนิทานเลยครับเหมือนนิทานจริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพ่อหนูนุ้ยหัวชน ยังศูนย์อีกคนเขือคุณอ้อ ขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์ อาจารย์ครับและตึง ขอบคุณอาจารย์แดงนะครับที่ได้ให้เครื่องดื่มกับมึงแกไม่ให้เคยอาจารย์แดงโอ้ แต่ตึงคนเนี่ยฝากป้อมมาต่างเรือนอาจารย์ได้หมอบไรไว้เป็นที่ระลึก โอ้นายนุ้ยมาอยู่วัดนี้ไม่ได้มาต่างเรือลูกผมมาต่างไหน นายนู่นุ้ยมาอยู่วัดนี้ลูกวันนั้นก็บ่นพอกไปสวดบ้าน แล้วกลับจากสวดบ้านตอนเย็นคนตกปล่อยๆครับ เห็นนายนู่นุ้ยยืนรองอยู่ในฝูงลูกวัว แล้วไม่มีใครอุปการะ ไม่ต้องเหลาเลยเนี่ย มันมีแหละนุ้ยอยู่บ้านเราดูแต่ว่า ไอ้เม็ดในรอกมันรุดจะแล้วรอกหัวเนี่ย เพราะฉะนั้นลูกนะเปลี่ยนพยายามติดตามรู้ว่าเป็นลูกเต้าเราก็ใคร ถ้าพอยังไม่สิ้นบุญก้อนคอยมาบอกผมให้สัญญากับอาจารย์ เรานั่งลงจูปาเปิดกราบลา แล้วลูกปฏิบัติในหน้าที่ ลูกจะทำหน้าที่ ออซื้อไม่รู้แต่แม่กุญแจอยู่ที่ไหน จากอาราม เราบากนานำกาไต จะตั้งไว้ในเส้นทาง โอ้แล้วจะก็ข้างนิยาย มนุษย์เราทุกคนย่อมจะมีปริศนาชีวิตกันทั้งนั้น การที่จะแก้ปัญหาในชีวิตให้สำเร็จมันต้องอาศัยความเพียรพยายาม อาศัยสติปัญญา แม่กุญแจนี้มาจากไหนใครเป็นผู้มอบหมาย ดอกกุญแจแม่กุญแจนั้นมันจะส่งผลอย่างไร ถ้าพี่น้องติดตามทำความเข้าใจในสาระนิยายธรรมะประกาศิต กระผมจะนำท่านผู้ชมย้อนกลับมายังดินแดนนครเวียงทอง อีกสักครั้งครับ สร้อยสุนันทาหลังจากวางแผนการชั่วร่วมกับโหราจารย์ พระแม่เจ้าศาสตร์มณีตกหลุมพราง ต้องไปเจริญศีลภาวนาธรรม ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น วันนี้ปลีกตัวออกจากวังหลวง ก็มาหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ที่ริมชานเมืองซึ่งเป็นบ้านเก่าของเขานั่นเอง สังเกตเห็นว่าประตูบ้านไม่ติดกุญแจรู้ว่าคนที่ต้องการมาหามาเจออยู่ในบ้าน น้องตอง ต้องเอ๋ยอยู่ไหมพี่ซอยอยู่นั่นตามานี่น้อง เปิดประตูให้พี่ตี้ตี ยังนอนไม่ตื่นนะ ตอง อ่าครับครับครับ โอ้หวัดดีพี่ต้อยนันทา ปล่อยให้เรียกตั้งนาน ผมเข้าใจว่าใครมาเรียนเสียงพี่ เพื่อจะหลอกให้ผมออกมาหา พี่มีตำแหน่งนักสนมเอกมีอะไรก็น่าจะสั่งให้ผมเข้าไปพบในวัง พี่มีข่าวดีต้องเออเป็นความลับอยากมาคุยกันสองพี่น้องโอ้นั้นเชิญเข้าในดิพี่ไปคุยกันข้างในดีเหมือนกันน้องเออ พี่มีข่าวดีอะไรอ่ะ เดี๋ยวให้พี่นั่งพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันตามสบายครับ อ๋อคิดว่าเคย สวัสดีสวัสดี หวัดดีเพียงเหรอ อันนี้แหละ อ๋อมาตึงนานเลยจอย นักสนมเอกจอยดูนั่นตาเรียกพี่จอยล่ะ เราพี่น้องกัน อ๋อนั้นหมายว่ามาที่นี่วันนี้ เรามาเจรจาปาตี เรามีวาสนา พี่ซอยมาที่นี่วันนี้ น้องนาพี่มาเจรจาปาที่ ต้องเออเรารวมกันมี วาสนา พี่ได้วางแผนการ รวมกับโอราอีกมีชา ไม่ว่าจะได้ครองวัง เพราะเวลานี้ ศาสตร์มานี เรานั้นจากวังหลวง เวลานี้ ศาสตร์มานี้จากแต่วังหลวง สิ่งตั้งปวงจืนจมสมหวัง ที่มีข้าวนี้มาลาว อ่อลาไว้ต้องฟัง พี่รอนังนั้นรอนัง เป็นราณี โบราณว่าอิ่มปีมันควรปีตึงน้อง อยากง่ายต้องได้กลองเป็นราชากลองกรุงศรี น้องกาวังจีบซา ริยาในตานี ฟังให้ดีพี่มาเล่าให้เบาเธอได้ฟัง เพียงเจ้าหลงรัก นี่น้องนี้กับเธอสักนิด พี่จะต่อติด น้องใจได้วิวา ภายหลัง เพียงแต่ก้าวไปจีบสาวในวัง ต้องได้นั่งเป็นตำแหน่งราชัน ต้องได้นั่งในตำแหน่งราชัน ตอนนี้มาบอกเข้าน้องเบา ก็ด้วยปีเจ้ารักผัว พี่จึงมาบอกมาเล่า กับน้องมาด้วยรักห่วงข้าวเมืองหลวง แต่เธอจะได้น้องนะเหมือนใจฝัน หายตรงเออตรง พี่จ้อยเท่านั้นตานี่ดวงขึ้นตรงเออเอาไม่ถูกแล้วนี่ดวงขึ้นเอาไม่ทัน โชคดีจริงๆจากคนในตำบลชนบท องค์ราชาเสด็จ ออกมาเยี่ยมประสบนิกร พี่จ้อยนันทาวันนั้นพี่ปรุงอาหารพื้นบ้านเลย ส่งพ่อพระไทยเอาข้าวไปอยู่ในวังแต่งตั้งให้เป็นนักสนมเอกอีกสองเดือนกับปีได้เป็นองค์ราชินี แล้วองค์ราชินีคนเก่าล่ะ อย่าไปบอกใครนะตรงนั้นนี่เป็นความลับพี่มาบอก พี่วางแผนกับตาโนราจารย์ฝ่าผ้าขึ้นมาในวังเคยได้ยินเขาพูดเออ ไว้ทำนายว่าชาติมานี่นั้นมีเคราะห์ไปเจริญศีลภาวนาตั้มอยู่ในป่าสองเดือนไปคนเดียวกลับเมืองไม่ได้ใครเยี่ยมไม่ได้ห้ามเสวยของที่มีคุณค่าต่อชีวิตให้กินผักกินหญ้า แล้วก็ต้องสิ้นพระชนต้องเป็นไก่ป่าตายโอ้โห ถ้าองค์ราชินีใน เอ่อพระมหานครเวียงทองสิ้นพระชนก็ผีเป็นแท่นเลยมึงว่ากูจะลาดไหมปุ่นแก้ว มัน เออจะลาดเออ มึงอย่าไปพูดใกล้ๆนะ มึงว่ากูจะลาดไหมอะเปียก แต่แต่กูว่าอุบาทอืม คนเรานี่โอกาสมีก็เอาเลยเพียงอะอุบาทเปลือมึงมึงจำไว้จ้อยทุนันทานะคนที่เขาเป็นดีเป็นดีนั่นก็เป็นไปด้วยความดีทีนี้นี่มึงคิดว่าเหมือนปิ้งป้าไฟแดงนี่ข้างนอกสุกแต่ข้างในดิบกูคราวหนึ่งแล้วตอนตอนย่างขึ้นโลร้อยอาทิตย์ใส่อะปันเปลือน้องเปียกกูอยากรวยเลยย่างกูปลูไว้ตั้งแต่ตาขอมือนี่บุญแก้วก็ตัดไก่โลร้อยอาทิตย์กูอยากให้ได้ตัดไวๆกูใส่ปุ๋ยตอนครึ่งชอบครึ่งชอบปรากฏว่าใต้หยกส่วนเลยนี่เหมือนกันเลยมึงมึงอีเป็นองค์ราชินีแต่มึงอุบาทเด็ดพ่อเพียกไม่ต้องพูดคนไม่สนับสนุนกันสนับสนุนได้เนี่ยแต่แต่มันต้องดีอย่าไปฟังมาเลยพี่แค่นี้ตรงเออนี่พี่ต้องการให้น้องตรงเป็นองค์ราชาเป็นองค์ราชาเนี่ยตื่นเต้นแต่เรื่องมันง่ายหรอกตอนนี้ซาริยาราติดาเจ้ากองศาสตร์มานี่นอนร้องไห้คิดถึงแม่อยู่แค่นี้พี่กราบทูลองค์ราชาว่าพี่มีน้องชายคนหนึ่งน่าสงสารองค์ราชาว่าให้นำเข้าไปเป็นองค์รักติดตามพระองค์พูดแก้วในเปียกกาวังมดนี่บัตรประจำตัวไปแสดงบัตรก่อนจะเข้าในเขตพระราชทานโอ้โห <laughs> มึงดูไอ้พูดแก้วราชรถมาเกยไว้เออโจกดี